สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Cholly นะคะ ซึ่งวันนี้ Cholly มากับ How to Look Black Valentine ค่ะ เออ Black ไหมล่ะ ดูสิ บอกเลยว่าลุควาเลนไทน์ของเราปีนี้จะเป็นแบบแนวสายแซ่บแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแบบสายหวานสาย soft สายธรรมชาติอะไรเงี้ยเยอะแล้วนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะแบบเฮ้ยสายนั้นแล้วแบบอาจจะไม่รอด ไม่ได้ผู้ชายสักทีนกตลอดเลย เออ ลองมาเปลี่ยนเป็นสายแซ่บบ้างแบบนี้คุณผู้ชมเผื่อจะตกผู้ชายได้ค่ะ ซึ่งจริงๆลุคนี้นะชนได้แรงบันดาลใจมาจาก เอ็ม วี Te Amo นะคะของแม่รีฮันน่าเนาะ เพราะว่าใน เอ็ม วี เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบแนวความรักแบบเซ็กซี่เย้ายวนแบบเร่าร้อนใช่ไหมเราก็เลย create เป็นลุคนี้ขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่าแต่งตามได้ไม่ยากง่ายมากและที่สำคัญคือเอาไปแบบปรับเปลี่ยนใช้ได้ตามสไตล์ของคุณผู้ชมเลยนะคะ บอกเลยแต่งตามได้ยังไงนะคะ ไปชมกันเลยจ้า มาค่ะ มาเจอกันที่หน้าสดนะ ก็คือก่อนที่เราจะไปสวยเหมือนตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ เราก็ต้องมาเริ่มกันใหม่อะซึ่งหน้าสดดิฉันอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคุณผู้ชมต้องขออภัยไปจริงๆด้วย แต่ว่าเราก็อยากให้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกไง เออ เราก็ต้องมีการเปลือยหน้านะคะ แต่ว่าก่อนที่จะแต่งหน้าเราก็อย่าลืมบำรุงนะคะ ซึ่งวันนี้ชนลงบำรุงนะ ช่วงนี้แบบติดใจสกินแคร์เกาหลีมากเลยเนาะ ก็คือเราลงบำรุงเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอ่า Second Design นะคะ First Cream Moisturizer เนาะ อันนี้เป็นตัว Moisture เน้นเติมความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นแบบลิปบาล์มนะคะ ของแบรนด์ Second Design เหมือนกันนี่ เป็นแบรนด์แบบเกาหลีที่เพิ่งแบบเข้ามาในไทยได้ไม่นานเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเมื่อกี้บำรุงไปแล้ว อย่างอย่างที่บอกลง Moisture ลงเอ่อลิปบาล์มไปแล้วเนาะ ตัวแรกสำหรับเมคอัพนะคะ ที่เราจะใช้นั่นก็คือเป็นนี่เลยจ้า Q P Eris No นะคะ นี่ก็จะเป็น Oil Control Primer นะคะ ก็
ก็เลยแบบไปลองตามๆมานะเราก็จะใช้ไปตรงที่บริเวณมีปัญหานะครับคุณผู้ชม ตรงที่มีปัญหาก็คือทางหน้าค่ะก็ลงอย่างนี้ไปเลยจบ
นะคะ แต่เดี๋ยวขอให้ primer set ตัวแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของรองพื้นนะคะ แต่ว่ารองพื้นเนี่ยอันนี้ชนซื้อแบบซองมาลองก่อนนะคะ นั่นก็คือตัวศรีจันทร์ Super Cover นะคะ เบอร์ที่ใช้ก็คือ หนึ่งสองศูนย์ สีเบจนะคะ ช่วงนี้ชนชอบใช้พัฟ cushion มากเลยเพราะว่ามันแบบตึบเดียว
บอกเลยนี่คือแบบ first impression ที่ใช้อันนี้เลยปกปิดมากนะฮะ
ต่อไปก็คือเป็นการลงคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์วันนี้ที่ชนจะใช้ก็คือเป็นนี่เลย L'Oreal นะคะ Infallible นะคะ Full Wear Concealer นะ เบอร์ที่ใช้ก็คือเบอร์ สามศูนย์แปดวานิลาเนาะนะคะ ก็คืออันนี้มันแบบว่าใช้ดีมากชอบมากอันนี้คือ อันเนี้ยหลอดนี้ก็คือไม่ได้นับแล้วนะว่าหลอดที่เท่าไหร่เนาะ เราจะมาเก็บงานใต้ตานะคะ ซึ่งใต้ตาวันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของเปียนะคะ บี บี ไอ เอ็น เอ้ย บี บี ไอ เอ นะคะ เปียนะคะ ใช้เป็นตัวนี้เลย เป็น Last Concealer เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแบบสีที่แบบขาวขึ้นมากว่าจากเมื่อกี้เนาะ
มาแบบใต้ตา
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าชนเป็นคนผิวมันเนาะ แบบว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าที่ใช้ใช้เนี่ยก็จะเหมาะกับแบบคนหน้ามันผิวผสมนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดใครหน้าแห้งก็อาจจะใช้ปรับไปใช้เป็นของตัวเองเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเซตแป้งกันนะคะ ซึ่งแป้งวันนี้เราก็ใช้นี่เลยนะคะ ในตระกูล Every Snow เหมือนเดิมนะ เป็น Q Press นะคะ เป็น Q Press Every Snow Translucent Loose Powder นะคะ แล้วเราก็เซตแป้งฝุ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าดิฉันขอเพิ่มนิดนึง เพราะความแบบแน่นเนืองนะคะ ด้วยสภาพผิวหน้ามีปัญหาเนาะ ก็คือขออัดแป้งผสมรองพื้นด้วยนิดนึงนะ ก็คือเหมือนเดิมใช้ตัวนี้เลย Every Snow นะคะ ของ Q Press นะ ชอบมากนะคะ แบบรุ่นนี้นะคะ ดิฉันใช้สี เอ็น หนึ่ง นะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้แป้งอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นแบบเคล็ดลับมากเลย เวลาลงงานผิวเสร็จ ก็คือใช้แป้งตัวนี้วนๆอีกที ก็คือน่าจะแบบไบรท์จะใสนะคะ แล้วก็ลดอาการหน้าเหลืองได้ด้วยเนาะ นั่นก็คือตัว Ambient Lighting Powder นะของ Hourglass นะคะ ดิฉันใช้สี Arterial Light นะคะ Arterial Light นะ ไม่ไม่รู้ว่าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะ สีมันจะเป็นแบบอย่างนี้คุณผู้ชม สีที่มันจะเหมือนเป็นแบบสีขาวที่สุดอะ อืม อันนี้ก็คือเอามาลดแบบอาการแบบหน้าเหลืองได้
คุณผู้ชมจะเห็นปะอันนี้มันเหมือนมันจะนวลขึ้นแต่อันนี้มันยังแต่อันนี้มันยังเหลืองอยู่เห็นปะ
งานผิวเสร็จเห็นปะ ผิวก็จะดูแบบ ผ่องแล้วก็ใสขึ้นมานะ มันก็จะไม่เหลืองเท่ากับตอนแรกเนาะ หลังจาก skin แล้วเนาะ เราก็จะมาเริ่ม point makeup ที่คิ้วกันนะคะ นั่นก็คือ เราจะทำคิ้วก่อนเลย เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เราลงแป้งไปประมาณสามตัวเนาะ ซึ่งอาจจะทำให้คิ้วเราดูแบบขาวๆได้นะเราก็จะขอจัดการกับคิ้วก่อนเพื่อความแบบ ดูไม่ล้านเลี่ยนเต็นโล่งนะคะสำหรับคิ้วนะคะ ชนก็จะเริ่มด้วยฝุ่นก่อนเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Sleek นะคะ ซึ่งเปิดมามันก็จะมีเป็นเนื้อแว็กกับเนื้อฝุ่นนะคะ หน้าตาแบบนี้ โอเคหน่อยนะคะเนี่ยที่เป็นตัวนี้เนาะ ฝั่งด้านแว็กเราจะไม่ใช้นะคะ ใช้คู่กับแปรงหัวตัดนะคะ อันนี้เป็นของโซอีวานะคะ แต่ว่าคือแบบซื้อมานานแล้วจนแบบ หายไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอใช้สปูลี่นะคะ ปัดแป้งออกก่อน จะได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ลงฝุ่นไปแล้วเนาะ แล้วเราก็เอานี้เกลี่ยๆอีกนิดนึงให้มันดูแบบ ฟุ้งเข้าไปอีกให้มันกระจายให้มันทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำคิ้วตั้งกันนะคะ ซึ่งตัวที่ทำคิ้วตั้งของเราในวันนี้ก็คือเป็น Brow Coat นะคะของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ เลิศมากตัวนี้ก็คือชอบมากนะ แต่ว่าคิ้วตั้งของเราเนี่ยเราไม่ได้แบบคิ้วตั้งแบบแฟชั่นจ๋าที่แบบ เป็นแบบเส้นเส้นเส้นขนาดนั้น เพราะด้วยความที่จริงๆอ่ะเราเป็นคนขนคิ้วเยอะอยู่แล้ว ทำแบบนั้นมันจะแบบยากนิดนึง แต่เราจะให้แบบแค่แบบขนคิ้วแบบมันดูตั้งขึ้นมันไม่ได้แบบดูตกนะฮะ พอเราปัดเสร็จนะคะ ให้รอแบบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแบบไม่ต้องนาน ให้ใช้แบบว่าเป็นพู่กันเป็นด้ามเป็นด้ามแปรงด้ามพู่กันหรืออะไรก็ได้นะคะ ดันอันนี้ขึ้นนิดนึง ตั้งแบบเห็นชัดขึ้นเห็นปะ เห็นไหมใช้อันนี้ดันขึ้นอีกนิดนึง เห็นความต่างเนาะว่าข้างนี้มันจะแบบขนคิ้วดูตั้งขึ้นนะคะ แต่ว่างานคิ้วเราจะไม่จบแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเก็บหางคิ้วให้มันแบบว่าคมชัดเป๊ะปังกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอแต่งตาก่อนเพราะว่าจากที่ทุกคนเห็นเนาะในแบบว่าลุคในตอนต้นนะที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีความแบบ อายไลเนอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเน้นตรงตาก่อนให้แบบตาเสร็จนะคะเพื่อให้เห็น shape อายไลเนอร์ก่อนเนาะเพราะว่าตัวหางคิ้วมันจะได้ continue ดูแบบเชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มแต่งตากันต่อเลยนะแต่มันเป็นแบบ contour อีกลิปอะ ของเกาหลีนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นพื้นก่อนเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกเนาะว่าเราอยากได้ตาแบบดูแบบเปลือยๆนูดๆใช้กับแปรงที่ ฟูๆนิดนึงแล้วก็เหมาะกับไซส์ตาเราเนาะใครตาใหญ่กว่านี้ใช้แป้งใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ เวลาลงก็คือเดี๋ยวเราจะลงไปให้แบบทั่วๆเปลือกตานะคะโดยที่ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากนะคะ
เรียกว่าเอาไป adapt ตามรูปตาของแต่ละ
อ่ะพอด้านบนเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้เนาะเราก็จะใช้สีเดิมอันนี้นะคะกับแปรงอันเดิมเนาะด้านล่าง ทาแบบให้ cover แบบ dolly eye ทั้งหมดเลย ใครไม่รู้ dolly eye เนี่ยก็คือเบ่งตาออกมาอย่างนี้ค่ะ เห็นปะ มันจะมีแบบเป็นถุงใต้ตาของเราเนาะเราเอาสีเข้มเนี่ยลงไปตั้งแต่ห่างจนถึงกลางๆเนาะ เขาเรียกว่าแบบเป็นการแบบสร้างโครงตาใหม่นะคะคุณผู้ชม
ก็จะแอบเหมือนคนไม่ได้นอนนิดนึงนะ
หลังจากนั้นเราก็จะมา ใช้เป็นตัว อันนี้ที่สอสีขาวที่ใช้นะก็คือจะเป็นของมีนะคะ Last Everlasting Auto Gel Liner นะคะ Waterproof ด้วยนะคะเป็นสีขาวแบบขาวเลยปอกสีขาวแบบนี้เนาะ ใช้อันนี้กับบริเวณหัวตา แล้วก็ใช้กับตรงกลางด้วยนะ ลงอันนี้ไปเลย ช่วงตรงกลางแล้วก็ลากลากออกไปทางห่างๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้อันเดิมนะคะกับกลางตาตรงนี้ด้วย คือจะใช้เป็นตัวนี้เลยของ Gino McCray นะคะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีละมั้งตัวนี้แต่คือสีมันสวยมากเลยคุณผู้ชม เป็นสีแบบสีแบบ nude nude เป็น nude nude แบบเนี้ย nude nude แบบทองทอง แบบอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบว่าถึงขั้นแบบ glitter เนาะอันนี้มันจะเป็นแค่แบบ shimmer เฉยๆเป็น shimmer แบบเป็นแบบ pigment อะเออ นี่เราก็จะลงไปตรงที่แบบเมื่อกี้เราลงตัว เออดินสออายไลเนอร์สีขาวไว้เนาะ ใต้ตาด้วย ใต้ตาเฉพาะตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากลับมาที่ palette นี้เลย Too Faced ที่บอกว่า จะใช้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีนี้ เป็นสีเนื้อเนื้อที่แบบสว่างกว่าสี pigment อันนี้นะคะประมาณสองเฉดเนาะเป็นอันนี้ นะคะ กับแปรงที่แบบว่าฟูๆหน่อย เพราะว่าเราอยากได้ความสว่างแบบฟุ้งๆนะคะแบบนัวนัวนวลนวล ลงไปบริเวณหัวตาที่เหลือที่เรายังไม่ได้แบบ เซตตัวเอ่อ ดินสอ ดินสอสีขาวที่เราลงไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็คือเราได้ตาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับ อายแชโดว์นะก็ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดเรื่อง อายแชโดว์อีกทีหนึ่งไหมเดี๋ยวขอดูก่อนขอแบบงาน liner มาก่อนซึ่งอายไลเนอร์ที่เราจะใช้นะคะนั่นก็คือเป็นของ Brow It นะคะ เราจะใช้ด้านฝั่งนี้ที่เป็น liner เนาะ เอาละนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเริ่มกรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ตอนช่วงกรีดอายไลเนอร์นั้นก็คือก็จะเงียบมาก เพราะว่าตั้งใจนะคะดิฉันอาจจะไม่ได้พูดอะไรแบบ ตัดให้ดูแบบจิบฉับจิบฉับพอนึกออกไหม เพราะว่าพอถ้าเกิดพูดไปด้วยเขียนไปด้วยไม่น่าเสร็จนะฮะบอกเลย เดี๋ยวเรารอให้อายไลเนอร์แบบเซ็ตตัวสักนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฝุ่นแบบขยี้แบบเกลี่ยๆระหว่างรอเราก็จะไปเขียนอีกข้างหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บ รายละเอียดนิดนึงนะ ใช้ cotton bud ด้ามแหลมๆแบบนี้เนาะในการแบบ ในการแบบแล้วแบบอ้าวมึงไม่พูดอะคุณผู้ชมบอกทำไมเธอไม่พูด ในการแบบแล้วก็คือหายไปเลยงงคุณผู้ชมบอกงงนะ อ่ะ ประมาณนี้แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องแบบว่า ใช้เป็นตัวนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะใช้เป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เป็น inliner นะคะ ของ e g r i p สี เอ่ม สี Extreme Mocha นะคะ เป็น Super Slim Auto Long Liner Extreme นี่นะจ๊ะ ปังมากในการแบบ เติม inliner เข้าไป เป็นการแบบเติม inliner ด้านในนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าจะใช้เป็นแบบว่าฝุ่นนะคะ กลับมาที่ Palette Too Faced ตัวนี้เนาะ จะมาใช้สีน้ำตาลเข้ม ที่สุดใน palette เนาะที่คล้ายๆสีอายไลเนอร์อันนี้นะคะ ในการแบบว่าทำให้แบบตรงหางมีความแบบ เฉี่ยวแต่ว่าฟุ้ง อืม งงคุณผู้ชมบอกงงทำทำไม ไม่รู้นะคะแต่อยากทำเนาะอยากให้มันดูแบบ มีแบบเงาแบบความฟุ้งขึ้นมาของ liner ด้วยนิดนึง เนี่ยเห็นปะมันจะมีความ แบบคมแล้วก็แบบค่อยๆแบบจางออกไปอะไรอย่างเงี้ย เออเราว่ามันสวยดีอะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มอันนี้อีกนิดนึง นะคะ ใช้แปรงเล็กๆแบบฟูๆเล็กๆนะคะ ใช้กับสีน้ำตาลออกแบบอันนี้ ออกเหมือนจะแดงๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้แดงมากเนาะ เป็นน้ำตาลแบบเออ เป็นน้ำตาลแบบช็อกโกแลตนะคะ ในการ เพิ่มเงาช่วงหางตาอีกนิดนึง เป็นแบบแฉกที่สองแบบเบาๆเบาๆนะคุณผู้ชม ไม่ได้เยอะมาก เห็นปะ มันจะดูแบบ มีความ continue กว่าแบบปล่อยข้างเนี้ยโล่งๆแบบเนี้ยเห็นปะ แล้วตามก็จะดูแบบขยายขึ้นอีกด้วย เนาะ คือสีน้ำตาลที่เราเติมคือเราไม่ได้เติมให้มันไปเชื่อมกับไลเนอร์นะเราเติมแบบออกด้านข้างนะคะ แบบเนี้ยสะบัดมือออกด้านข้างแบบนี้ เห็นปะประมาณนี้ตามก็จะดูแบบ ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะย้อนกลับมาที่เขียนคิ้วนะคะ เพื่อแบบเก็บหางคิ้วให้มันแบบ รับกับอายไลเนอร์ที่บอกไว้เนาะ จริงๆใครเซียนแล้วก็คือ สามารถแบบว่า ทำแต่คิ้วแล้วค่อยทำแต่คิ้วเสร็จแล้วค่อยมาตาได้นะ อันนี้เราก็เขียนแบบว่าออกไปตามรูปคิ้วเราเนาะซึ่งจะค่อนข้างแบบ ตรงนิดนึง นะซึ่งเหมือนอย่างที่บอกนะคะใครรูปคิ้วแบบไหนก็คือเขียนไปแบบนั้นเลยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหคิ้วก็คือปังมากนะคะรับกับ liner สุดเนาะอุ้ยแต่เหมือนเมื่อกี้ลืมบอกป้าว่าใช้ดินสอเขียนคิ้วของอะไรนะแต่ก็ทุกคนน่าจะแบบเห็นแล้วก็น่าจะออกแล้วแหละเนาะนั่นก็คือ Brow It นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Pro Slim Brow Pencil นะคะชนใช้ Natural Brow เนาะต่อไปเดี๋ยวต้องดัด แล้วก็ปัดขนตากันเนาะเดี๋ยวว่าจะติดขนตาด้วยนะคะคุณผู้ชมมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ ซึ่งที่ดัดขนตาก็คือใช้อันนี้มาตลอดเลยของ Beauty Buffet นะใช้ดีมาก แล้วก็จะปัดมาคาร่าด้านบนด้วยตัวนี้เลยของ Maybelline False Lash Lip นะคะ The False Lash Lip นะคะ ลิปแบบลิปลิป ลิปแบบให้แบบยกขึ้นเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ขนตาล่างจะใช้เป็นตัว Hyper Curl นะคะทั้งสองอันเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เริ่มค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะแบบดัดขนตาเดี๋ยวดิฉันจะใช้ไดร์เนาะในการแบบเป่านิดนึงเพื่อให้แบบว่าขนตามันดูยกขึ้นเพราะว่าคิดไปคิดมาไม่ติดขนตาปลอมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวสีปากก็คือก็จะเด่นมากแล้วอยากให้อายไลเนอร์แล้วก็สีปากมันเด่นเนาะไม่อยากให้ขนตาปลอมมันแบบแย่งซีนจนเกินไป เราก็จะแค่แบบว่าอยากให้ขนตาที่เราปัดอยู่นานขึ้นแล้วก็เพื่อให้แบบมันงอนขึ้นเราก็จะใช้ไดร์นะคะ ในการเป่า เป่าไปที่แบบว่า ตัวที่ดัดขนตานิดนึงเนาะ แล้วก็มาดัดแต่ก็คือ ถ้ามันกลัวมันจะร้อนไปก็คือโบกไปนิดแบบพัดไปพัดมานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาดัดเนาะ มันก็จะงอนขึ้นมาเนาะเห็นไหม อันนี้คือขนตาจริงคือดัดเฉยๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ปัดนะคะ อย่างที่บอกเนาะตัว Maybelline นะคะ อันนี้ก็คือมันจะหนาดีนะคะ แล้วก็ กันน้ำกันเหงื่อ เวลาฉันปัดขนตาฉันชอบแบบ ปัดทีละข้างอ่ะไม่รู้เป็นอะไร เนาะชอบแบบปัดข้างบนแล้วก็มาปัดข้างล่างให้เสร็จแล้วก็ค่อยทำอีกข้างหนึ่งเออ เป็นคนชอบอย่างนี้ฮะอันนี้เดี๋ยวใช้เป็นตัว Hyper Curl นะคะปัดขนตาด้านล่างเนาะเพราะว่าแปรง Hyper Curl มันจะแบบเล็กกว่าอันเมื่อกี้แล้วก็เรียวกว่าเนาะมันจะแบบ เหมาะกับคนที่แบบตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบง่ายกว่า เสร็จหนึ่งข้างค่ะเลยเดี๋ยวไปทำอีกหนึ่งข้างก่อนนะคะ มาค่ะเรามาต่อก็คือตอนนี้คืองานตาก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยฮะเราจะมาเก็บงานแบบผิวหน้านะคะพอยของแบบตามแบบผิวหน้าของเรานะก็คือปัดแก้ม highlight contour เนาะเราเราจะมาเริ่มกันที่ contour ก่อนเลยนะก็คือใช้ตัวอีกริป อันเดิมอันนี้ที่เมื่อกี้เราเอาไว้แต่งตาเนาะเราก็จะเอามา contour แบบจมูกแล้วก็กรอบหน้าด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเริ่มที่จมูกก่อนเลย จมูกเราก็คือตบปีกจมูกก่อนเลยหนึ่ง นะคะใช้แปรงที่มันฟูๆนิดนึงนะคะ คือสี contour ของเกาหลีอะมันจะดีตรงที่ว่า เราสามารถจิ้มเยอะๆได้คุณผู้ชมนึกออกปะ แล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแต่น้อยๆได้อะ หรือว่าถ้าแบบเผลอหนักมือจิ้มเยอะก็คือดูแบบไม่พลาดอะคุณผู้ชมนึกออกปะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็น แปรง contour แบบ angle แบบนี้ แบบเฉียงๆแบบนี้นะคะเป็นแปรงแบบสำหรับ contour ใบหน้าเนาะก็ใช้กับตัวเดิมเลย นะคะ แต่ว่าเวลาเรา contour ก็คือเราจะ contour แบบ ไม่ไม่ได้ทำให้หน้าตอบเนาะเพราะว่าแก้มคือเป็นดิฉันเป็นคนไม่ค่อยมีแก้มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะ contour แบบ ตามแบบกรอบหน้าพอเบาๆกรอบหน้าก็คือเนี่ยตรงเนี้ยตรง รอบๆอ่ะ เป็นการแบบ contour แบบเกาหลีนะคะ ก็คือเราจะเน้นแบบว่า contour แบบรอบๆหน้าอย่างเงี้ย หรือบางคนที่แบบใครแบบอยากได้แบบหน้าให้มันแบบรูปไข่หน่อยเนาะแทนที่จะแบบ contour เป็นสามเป็นเลขสามเหมือนที่เขาชอบ contour กันเนาะก็คือเรา contour เป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกเหมือนว่าเป็นการแบบตัดส่วนที่มันเกินออกอ่ะคุณผู้ชม นี่ นะเพราะว่าเดี๋ยวปัดแก้มไปมันก็จะดูโอเคขึ้นนะถ้าเกิดเดี๋ยวไม่โอเคเราค่อยเอาแป้ง เดี๋ยวเราค่อยเอาแป้งมา blend จะรอเรือให้เดี๋ยวเราค่อยเอาแป้งมา blend เนาะอันนี้เราก็จะเก็บ หน้าผากด้วยอะไรด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันที่ปัดแก้มนะ ซึ่งวันนี้ปัดแก้มที่ชนจะใช้นะคะ ก็คือเป็นของ Oh My Blush Oh My Blush อ่าสีเบอร์ สิบเอ็ด นะคะ ชื่อสีว่า Autumn นะคะ ก็คือจะใช้คู่กับแปรงปัดแก้มนะคะ อย่างนี้เนาะ เป็นสีแบบ nude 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 แบบอมส้มอมชมพูนิดนึง อมส้มอมชมพูอมน้ำตาล ก็คือเออ nude nude อะ แต่อันนี้พอเวลาปัดจริงๆแล้วมันเหมือนแบบ จะออกมาทางชมพูมากกว่า เราจะเน้นแต่ข้างหลังเนาะ จริงๆแบบปัดอย่างนี้มา แล้วแบบที่เหลือๆบนแปรงเราค่อยเอามาแบบแต้มๆข้างหน้าให้มันแบบ อืม เพื่อให้มันแบบดูมีมิตินะคะ ก็คือแบบข้างหลังแบบเข้มๆ แต่แบบข้างหน้าก็จะดูอ่อนๆหน่อย อืม ให้แบบพอมันแบบว่ามีสีแก้มดูแบบละเลือกขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวสีปากเราจะเข้มมากเนาะ ไม่ต้องแบบว่าให้แก้มมันแบบว่าเยอะไปมากกว่านี้เนาะ เลยแล้วก็ได้สีแก้มมาแล้วเสร็จแล้วก็คือไฮไลท์ ไฮไลท์นะคะที่ฉันจะขอใช้เป็นตัวนี้ เป็นตัว อุ๊ย เป็นของ Laura Mercier นะคะ palette แบบเลอะเทอะนิดนึงนะ เพราะมันเป็นแพ็กเกจแบบด้านๆอะ เวลาเลอะแล้วมันเลอะแล้วเลอะเลยอะ อันเนี้ย คอลเลกชันเนี้ยของ Laura เนาะ ตัวนี้จะเป็น Editorial Eye Palette นะคะ ไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่ไหม แต่ว่ามันจะมีตัว Air Light Setting Powder เนาะ ก็คือเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนาะ จะเอามาใช้เป็นไฮไลท์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แปรงเล็กๆ พุ่มๆเล็กๆนะคะ ก็ไฮไลท์ไปเลยตามแบบโหนกแก้ม คืออันนี้มันเป็นแบบ มันคือตัวนี้จากในลอร่าค่ะ มันไม่ใช่แบบว่าไฮไลท์วาวจ๋านะ มันจะเป็นเหมือนแบบ คือแต่คือมันมี shimmer อ่ะ อ่ะ ปาดเยอะๆให้ดูนะคุณผู้ชม เนี่ย อันเนี้ย คือมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มันเป็นแบบ เหมือนแป้งที่แบบมี shimmer แบบเบาๆ คือแบบมี shimmer เยอะกว่าตัวอวกาศที่ดิฉันใช้นิดหนึ่ง ก็เลยเอาอันนี้มาเป็นไฮไลท์ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบไฮไลท์จ๋าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะ มันเหมือนแบบ เป็นแป้งแบบเอาไว้เบลอนิดนึงอ่ะ ก็เลยใช้กับหนวดแมวด้วยอะไรด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงเหนือริมฝีปากของเรา โอเคนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ปัดแก้ม contour highlight เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าในลุคนี้นั่นก็คือลิปสติกนะคะ ซึ่งวันนี้ชนเลือกลิปสติกเป็นตัวนี้ค่ะ ของมีนะคะเป็น matte liquid lipstick นะคะ ก็คือสีที่เลือกก็คือ Hot to Death ก็คือร้อน Hot to Death ก็คือร้อนจนตายไปเลย ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่คนทาหมายถึงคนที่เห็นเนาะ ก็คือเป็นสีแดงแบบแดงแบบ true red แบบนี้เลยนะเรา แดงไหมล่ะ แดงไม่ไหวนะ อ่ะโอเคก็คือแบบ เหนื่อยมากกับค่ะกับการ ทาลิปสีแดงขนาดนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวดิฉันขอเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ โดยใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ แปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ คอนซีลเลอร์เราจะใช้เป็นตัวนี้เป็น concealer stick ของ Brow It นะคะซึ่งจริงๆตัวนี้เขาเป็นแบบเขียนคิ้วกับคอนซีลเลอร์นะเขาเอาไว้ให้เก็บทรงคิ้วเนาะ แต่ว่าด้านเขียนคิ้วดิฉันใช้หมดไปแล้ว แต่ด้านคอนซีลเลอร์ก็คือยังไม่หมดนี่นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์แบบสีแบบเนื้อๆแบบนี้ อ่าโอเคปังมากคุณผู้ชมแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวชนขอตัวไปเซ็ตผมแล้วก็แต่งตัวก่อนนะคะ แล้วก็มาดู finish look กันค่ะว่าลุคนี้นะคะออกมาสุดท้ายแล้วหน้าตาเป็นยังไงไปจ้า และนี่ก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Black Valentine นะเออใส่ costume แบบสีดงสีดำมีถุงมงถุงมือนะเพื่อความ เวอร์วังนั่นเองนะคะ แต่ก็แบบถูกใจชนมากเลยคือมันเป็นภาพในหัวที่ชนคิดไว้ประมาณนี้เลยนะ ก็คือเป็นการแต่งหน้าแบบสไตล์สายฝอกับสายเกาเอามารวมกันเนาะแล้วก็ inspire by แบบเพลง Te Amo ของแม่ริริเนาะก็คือออกมาแบบ ถูกใจชนมากใครชอบนะกดไลค์กันเข้ามาเลยเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าใครเอาไปแต่งตามนี่ก็คือจะง่ายมากเพราะคุณจะใส่เสื้อผ้าสีอะไรก็ได้ เพราะว่าสีปาก True Red เนี่ยมันเข้ากับ แบบมันคลาสสิกอะ่ะมันเข้ากับสีชุดทุกสีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปแต่งตามแล้วรู้สึกว่าสีปากแดงอันนี้ก็คือแบบมันแรงไปก็คือเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนสไตล์การทาแบบเป็นแบบ ombre แบบเป็นธีมข้างในแบบสไตล์เกาหลีก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสีไปเลยเป็นแบบสีนูดสีชมพูสีส้มสีอะไรตามที่คุณผู้ชมชอบได้เลย เพราะว่ามันก็เข้ากับอายไลเนอร์ที่แบบเฉี่ยวๆแบบเนี้ยทุกสีลิปสติกมันก็เข้าได้หมดเลยก็คือไป adapt apply กันได้นะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนาะอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบคลิปการแต่งหน้า how to แบบไหนแบบสั้นๆ ที่ชนลงก่อนหน้านี้เนาะที่เป็นของฮาโลวีนนะที่เป็นแบบลงแบบสั้นๆ แบบพูดน้อยๆ หรือว่าชอบแบบลอง how to แบบนี้แบบแต่งไปเมาส์ไปบอกอะไรใช้ดีไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบอกเทคนิคการแต่งหน้าตรงนี้ควรแต่งอะไรยังไงเงี้ยถ้าชอบแบบนี้ก็คือ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็คือคอมเมนต์บอกได้เนาะหรือรวมถึงใครที่แบบว่าอยากให้ชนทำคลิปแบบไหน how to แบบไหน หรือว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้กันได้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ เราอยากรู้ว่าคุณผู้ชมอยากดูแบบไหนกันเนาะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lifestyle by Cholly ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ และที่สำคัญกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแบบว่าแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆ เออ ลงปุ๊บจะได้แบบได้ดูเลยนะคะ ก็ฝากช่องนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย